ข่าวต่อไปท่านผู้ชมครับนะฮะมันใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วล่ะผมนับวันรอเลยนะในวันที่
อืม
แปด มกราคมที่จะถึงนี้นะครับเพราะว่าทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเนี่ยเขาจะมีการจัดดีเบตขึ้นมาหรือ
ค่ะ
อ่า
ว่าจัดแสดงความคิดเห็นหรือว่าทัศนะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผู้ที่นะฮะลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งในงานนี้นะฮะก็ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับนะฮะเกษมบัณฑิตนะครับสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมช่างภาพนักข่าวนะฮะช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะรวมไปถึงสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์มูลนิธิกองทุนพัฒนากีฬาแล้วก็หนังสือพิมพ์กีฬาสยามนะครับจะมีการ เชิญนะฮะเชิญห้าผู้สมัครเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำคุณพอลีนงามพลิงคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะฮะคุณวรงค์ทิวทัศน์แล้วก็นะฮะคุณอ๋อวังโอ่งคมกฤษณภาลัยเนี่ยมาร่วมแสดงวิสัยทัศน์ดีเบตประมุขลูกหนังนะฮะอันนี้น่าสนใจในเรื่องอาสาพัฒนาบอลไทยวันที่ แปด มกราคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการถ่ายทอดผ่านเพจใดเพจหนึ่งหรือเปล่าแต่เชื่อว่าน่าจะมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าอย่างนั้นนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะเล่าให้ฟังนิดนึงครับก็มี แฟนเพจของทางเพจของคุณวันกล้านะฮะกล้าเป็นเกียวเนี่ยนะฮะก็ได้มีการ โพสต์ออกมานะครับว่าผู้สมัครทั้งห้าคนเนี่ยได้มีการตอบรับนะฮะนะฮะหนังสือยืนยันที่จะมาร่วมในการที่จะแสดงวิสัยทัศน์ในครั้งนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณวรงค์ทิวทัศน์คุณพอลินงามพลิงคมกิตตภาลัยและคุณอ๋อวังองค์เนี่ยสามคนเนี่ยตอบรับมาแน่นอนนะครับแต่ว่าในรายของคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐเนี่ยจะส่งตัวแทนมา คิดให้ดีนะ
อืม
อ่าส่งตัวแทนมาในขณะที่มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับเดิมทีได้แจ้งออกมาว่าไม่ว่างนะฮะไม่สามารถที่จะมาร่วมงานในงานนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามทีครับทางฝ่ายจัดก็บอกว่ายินดีให้มาดามแป้งเนี่ยเลือกวันมาเลยพร้อมวันไหนมาวันนั้นนะแต่อย่างไรก็ตามทีนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อวันวานที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับทางมาดามแป้งนะฮะก็ได้รับการ
อืม
ตอบตกลงนะฮะในการที่จะเข้าร่วมดีเบตแล้วนะฮะดังนั้นในวันที่ แปด มกราคมมาดามแป้งมาแน่นอนเออนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้
อืม
ผู้สมัครทั้งห้าท่านตัวจริงจะมาแน่นอนสี่ท่าน
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งท่านก็คือนะฮะคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐเนี่ยจะส่งตัวแทนมาซึ่งผมก็บอกว่านะฮะคิดให้ดีนะตรงจุดนี้นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่านะฮะตัวจริงกับตัวที่ตัวเป็นตัวแทนเนี่ยยังไงยังไงมันก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่
แล้วยิ่งถ้า
ท่านอื่นๆของของของแคนดิเดตนายกสมาคมอะมากันทั้งหมดอะ
เอออ่ะ
ใช่ไหมตัวจริงมาหมดอะแล้วเราส่งตัวสำรองมา
อืม
อ่าฮะ
อืม
เขา
ถ้าหากว่ามีปัญหาข้องใจผมอยากจะถามคุณนี้อ่าถามคุณธนศักดิ์เนี่ยเอ้า
อืม
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้
ต้องให้เจ้าตัวมาตอบเองเอางั้นเหรอ
นะฮะ ใช่ อืมนะจริงๆมันก็เป็นประโยชน์ต่อตัวของผู้สมัครลงชิงตำแหน่งเองอะนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะคือจะได้เปิดเผยนโยบายที่แท้จริงของตัวท่านเองต่อสโมสรสมาชิกแล้วก็ประชาชนที่เขาสนใจ
เลย อือหือ
อ่ะถูกต้อง
นะครับอืมนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านอาจจะติดธุรกิจเอ่อติดภารกิจส่วนตัวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เออ
อ่าฮะแต่เวลาเนี่ยมันยังพอมีเหลือนะเพราะว่าในการที่จะมีการจัดดีเบตขึ้นมาเนี่ยก็คือในวันที่แปด
ครับ
ตอนนี้เพิ่งวันที่ห้าเท่านั้นเองมันยังพอมียังมีเวลาที่จะให้คุณธนศักดิ์เนี่ยนะฮะได้กลับไปคิดตัดสินใจให้ดีนะฮะแล้วถ้าหากว่าตัดคิดตัดสินใจได้แล้ว
อืม
ตอบรับมาร่วมผมว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับตัวท่านเองนะ
ใช่
ค่ะ
ครับการดีเบตในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยหรือแฟนฟุตบอลไทยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงอะไรต่างๆรวมไปถึงสื่อมวลชนเนี่ยนะครับให้ความสนใจในครั้งนี้มากจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำคนใหม่ที่จะมานำพาวงการฟุตบอลของบ้านเราเนี่ยให้มันดีกว่าเดิม
อืม
อ่าของเก่าเนี่ยคุณอาจจะดูว่าเออดีแล้วหรือพื้นๆนะแต่เราอยากที่จะได้ให้มันดีกว่านี้ คุณมีแนวคิดยังไง
อืม
อืม
แม้ว่าเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ของไทยลีกเอาง่าย
ครับ
อ่า
ๆอ่าที่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหมันมีมูลค่านับพันล้าน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหคือเหลือน้อยลงนะแทบจะไม่มีมูลค่าเลยนะครับ
เออ ต้องถ่ายทอดกันเองคือปัญหาเนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึงส
อืม
สโมสร
อือหือ
ใช่
ต่างๆคือสโมสโมสรฟุตบอลของไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีทุกสโมสรนะที่สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งอ่ะ
อ่าฮะ เออเนี่ยพี่ชี่
ใช่
อ่าถูกไหมล่ะ
พูดถูกก็คือรวย
อืม
มันก็ต้อง
ก็มีจนก็มี
เออแล้วแล้วส่วนมากเนี่ยก็ไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์กันเงินสนับสนุนที่ได้จากสมาคมที่สมาคมได้มาจากการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ย
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักที่ทำให้หลายสโมสรสามารถอยู่ได้แต่พอแบบเนี้ย
อือหือ
มันไม่มีอ่ะแล้วสโมสรเหล่านั้นเราจะไปหมุนกันยังไงเราก็จะเห็นช่วงหลังๆมีข่าวเรื่องอ่ะเอ่อค้างค่าเหนื่อยนักเตะอะไรก็ว่ากันไปซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีอย่างต่อเนื่องนะ
โอ้โห
ครับ
แต่ก็พยายามที่จะทำให้ปัญหาเนี้ยมันลดน้อยลงที่สุดเพราะอยากจะให้ฟุตบอลมันเป็นมืออาชีพให้มากที่สุด
อืม
อืมนะฮะ
อืมนี่เนี่ยตรงจุดเนี่ยนะฮะมันมีประเด็นปัญหาเนี่ยหลายปัญหานะครับต้องการที่จะได้รับคำตอบนะฮะเมื่อท่านมีโอกาสที่จะร่วมแสดงวิสัยทัศน์ของท่านแล้วเนี่ยนะครับอยากจะให้มาแล้ว
อืม
ครับ
ถ้าจะพลัดจับผลูขึ้นมาท่านได้เป็นนายกสมาคมขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านจะแก้ปัญหาอย่างที่ท่านพูดได้หรือเปล่า
ใช่
ผมไม่อยากให้เป็นนโยบายขายฝันนะ
ใช่
นะไอ้ขายฝันเนี่ยมันใครๆมันก็ขายได้จะทำยุ่นทำงี้ถ้าพาบอลไทยไปบอลโลกโอเค แน่นอนใครๆก็อยากจะไป
และยิ่งยุคสมัยเนี่ยคุณขายฝันมากไม่ได้นะครับเพราะว่าคลิปเก่าๆที่คุณพูดมาเนี่ย
โอ้โหต่อเอ้ย
มันจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณนะหากว่าคุณทำไม่ได้
อ่าใช่ มันเป็น digital footprint แล้วเป็นที่เรียบร้อย
เออ ใช่
เพราะเราก็เห็นจากอ่าหลายหลายคนที่เคยพูดอะไรก็ตามแต่แล้วกลายเป็น
อืม
ฮะ
มีม จนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีมคำนั้นก็ยังถูกเอามาใช้ซ้ำใช้ซ้ำใช้ซ้ำกันอยู่
อืม
นี่แหละตรงจุดเนี้ยมันสำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะอย่างไรก็ตามทีนะครับในส่วนของหนึ่งในผู้สมัครนะครับก็คือคุณวรงค์ทิวทัศน์เนี่ยนะครับก็ได้มีการโพสต์คลิปออกมาเกี่ยวกับเรื่องราวของสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยก็มีคนถามเหมือนกันว่าทีมชาติไทยเนี่ยควรจะต้องมีสไตล์การเล่นแบบไหนคุณวรงค์ก็บอกนะครับว่าอันดับแรกเลยต้องมีการปรับทัศนคติเพื่อชาติก่อนที่จะคิดถึงเรื่องของสไตล์การเล่น
อืม เออ
อ่านะฮะก็พูดง่ายๆก็คือว่านะฮะในการ ให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับเขาบอกว่า เขาเขาอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยมองดูเรื่องของวิธีคิดซะก่อน
อืม
นะครับคิดอย่างไรนะครับนะเพื่อที่จะนำพานักเตะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะทีมชาติไทยเนี่ยไปสู่เป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญกว่าวิธีการเล่น นะครับก็คือต้องมีการทุ่มเทก่อนว่างั้นเถอะนะครับนะฮะเมื่อมีการทุ่มเทแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องของสไตล์การเล่นมันจะตามมานะครับไม่ใช่รู้สึกว่าวันนี้นะฮะใจทั้งมีความรู้สึกว่า ถ้าเรามีความรู้สึกว่าวันนี้ลงไปเล่นแล้วแพ้ไม่ได้ นะครับผมแพ้ไม่ได้นะฮะหรือว่าแพ้แล้วมันอายคนอื่นอายคู่แข่งอะไรต่างๆเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าสไตล์การเล่น นะก็คือว่า
อืม
ต้องต้องต้องให้มีความมุมมองในส่วนนี้ก่อนที่ที่คุณณรงค์เนี่ยได้มีการนำพาในส่วนนี้ขึ้นมานะครับทัศนคติอ่าแน่นอนนะครับว่าต้องมีความรู้สึกที่ดีในการที่จะทำพาให้ให้ทางทีมชาติเนี่ยนะครับมีทัศนะที่ดีในการที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วสไตล์การเล่นเขาบอกว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับเจอทีมนู้นก็อาจจะปรับอีกหนึ่งสไตล์เจอทีมนี้ก็อาจจะปรับอีกหนึ่งสไตล์รูปแบบมันจะไม่ตายตัว
อืม
อันอันนี้โอเคมันก็ใช่นะฮะก็หวังว่านะฮะรายละเอียดต่างๆนะคุณวรงค์ก็น่าที่จะไปพูดคุยในวันที่จะมีการดีเบตให้มันชัดเจนมากกว่านี้
ใช่นะครับคุณวรงค์ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เขามองว่าเป็นเต็งสองนะ
อืม ค่ะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะก่อนหน้านี้ท่านก็ได้มีโอกาสได้แถลงข่าวส่วนตัวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับนโยบายของเขาเองนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมาแถลงอีกครั้งหนึ่งนะก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับในระหว่างการดีเบตโต้วาทีนะครับอืมนะฮะ
อืม อ่ะ
ก็วันจันทร์หกเอ่อบ่ายโมงตรง
บ่าย
อ่าฮะ
หลังจากจบรายการสยามกีฬาเดลี่
โมงตรง ใช่นะครับ
อืม
แต่อย่างที่พี่แบนบอกน่าจะมีไลฟ์สดนะนะครับเหมือน
น่าจะมีน่าจะมี
เหมือนอาจจะเป็นทีสปอร์ตเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนึงแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นประเด็นใหญ่นะครับแม้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับฟุตบอลเพียงอย่างเดียวก็ตามที
ครับ
คือแต่ว่ามันเป็นกีฬามหาชนนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะมีการไลฟ์สดอย่างแน่นอน
อ่า
อืม
นั่นแหละครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา